เออเดี๋ยวจะเรียน
ใช่ที่ตัวได้เบิด
ย่างง่ายเลย
ยังบ่ได้ยืน
บ่อยู่อ๋อขาย
ปวดอยู่นั่นเนี่ย
บ่
ฟังนะสดสดได้ฟังได้
อ๋อ
ตรงนี้ที่เดินยังบ่ได้เพราะว่ากล้ามเนื้อมันรีบไปเยอะ
ต้องดังมันยังดังอยู่
แล้วก่อนหน้านี้ลุกไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้เลยครับ
กี่ปีแล้วครับ
แปดอัน
8 เดือน
พุทธภาถึงพุทธภา
แล้วพาได้ตอนแรก
วันที่3
บ่ผ้าใส่ผ้าท้อง
กระเพาะทะลุ
พาที่แรก
ตอนแรกเรากินยาแก้ปวดเยอะเพราะว่าปวดขา
พาตอนแรกหาที่ผู้เขียวบ่
ครับ
หาไปใช้ผม
เราจะเป็นคน
เขาไปเที่ยวตั้งเลย12 มื้ออยู่ใช้ผม
บ่
ชุมแพ
ถ้าคุณละมา
ผู้เขียว
ฮอด8 เดือน
เกิดมา
ครับ
นอนแรงๆอยู่จ้ะ
บ่
เดือนที่9เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ลุกนั่งได้
ครับ
วันนี้วันที่ใดที่8เออได้เดือน8 มื้อ
อืม
ลุกนั่งได้
ลูกนั่งได้
ครับ
แต่กินบ่มีแห้งเลยนอนจังซี่
มีแห้งปวดเจอลุกไม่ได้
ลุกบ่ได้
ดึกขึ้นก็ล้มตึงลง
บ่
ลุกขึ้นล้มตึงลง
อ๋อ
วันนี้ยังมาสอบมาตี 5ลุกขึ้นนี่นะ
อ่า
ย้ายเป็นเขาได้วันน่ะย้ายไม่ยังกันเบิ่งนี่ดอกเปิดตุ้มโอ้
เออ
คุณตั้งหลานกันห้องเส้นใจลายว่าลุกได้นะ
กินเนี่ยกินเนี่ยกินคอนโทรลได้จังมื้อยังลุกนั่งได้
โอ้8 เดือนครับ8 เดือนเดือน
บ่แม่นว่ากินคอนโทรลจังมื้อจังลุกได้สบาย
กี่เดือนเดือนหนึ่ง
โอ้เดือนนึงนะผมกินตอนแรกเดือนแรกมันกินได้
บ่
เดือนสองมันก็ได้กิน
อืม
พฤษภาถึงพฤษภาเดือนเก้าเขาน่ะเออพฤษภามา
พฤษภาเดือน4เดือน5เดือน5
พฤษภากุมภา
คอนโทรลอะไรครับ
กินคอนโทรลดีบ่ตัวไหนตัวนี้บ่
สองตัวนี่นะ
อ๋อกินสองตัวหรือตัวเดียว
สองตัวเปิดยังเปิดได้จะเปิดเป็นเออนั่น
งออ๋อคอนโทรลดีกับวิตามิน
เอาแล้วคุณลุงทานไปกี่กระปุกครับที่ลุกขึ้นมานั่งได้
แปดถามคนนี้รู้จักดีหน่อย
แปดกระปุก
มีการเปลี่ยนแปลงไหมพี่ฮะพี่อะมีการเปลี่ยนแปลงจะประมาณจะกระปุกจักมือมีการเปลี่ยนแปลง
มีการเปลี่ยนแปลงนั่น
8 เดือน
ที่กินข้าวบ่ที่กินชาติที่ได้กินข้าวได้แค่2 อาทิตย์ประมาณนี้ตอนที่เอามาใหม่ๆ
แต่แรกนี่กินเขาบ่ได้เลยกินเขาบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
ห้ากออกห้า
เรื่องหักออก
กินแล้วหากออก
ส่วนตัวเนาะย้ายนี่นะย้ายนะปูนะย้ายนี่พับเตียกพับหนังในใส่กระเป๋าหมดเลยพับหลังเลย
อ๋อ
เอาไปขี้กันว้ายขี้แต่บนนึกว่าอย่างนั้น
แม่นบ่บ่ลุกวันนั้นเทียเอาไปกี้เลยดิ
พับมาได้พับอยากแก้คุ้มหมดเลย
อ่า
หอนบ้านมาลูกลูกไฟลูกเขาแล้วอยู่พวกนั้น
อืม
พับพับเตียกอย่างพับนั่นแม่นั่นพับแม่นั่น
อ่า
พอดีน้องมาจากกรุงเทพ
ครับ
ไอ้แดงน่ะ
อืม
ไอ้แดงน่ะไอ้แดงไอ้แดงน่ะ
ครับ
น้องเคยเนาะ
อ่า
น้องสาวคนนี้ละมา
อ่า
เอ้ากินนี่ลองด้วยกัน ขึ้นแล้วไอ้ห้านี่ก็ได้
ครับ
วัดอยากเขาเนาะ
อ่า
กินกินมากินมาหมดเขาก็โทรหาเขาเขาก็ส่งมาให้
ครับ
หมดส่งมา
หาอ้วนนะอันน้องสาว
นี่โทรหาคนนี้คนนี้ส่งมาโทรหาอีหลาหลาอ้อยน่ะ
อืม
น้องสาวหลาได้น่ะ
ครับ
โทรมากับส่งมาให้
ครับ
กินไปเรามาที่แรกเราตัดสินใจ
นี่ก็ดี
เอาไปกินแล้ว
ส่งน้ำ
มาไม่ผิดเอาไว้
ส่งมาให้เขา
ไกล
เดี๋ยวสัมภาษณ์เป็นทางการ
เออเดี๋ยวมาถามมันก่อนกินไปยังมือก่อนกินเราก็กินเขาได้
เพิ่งรีบต่อเดี๋ยวจะเหนื่อย
กินไป
เพราะยังอาทิตย์นึง
อาทิตย์หนึ่ง
จ้ะ
อาทิตย์หนึงก็กินเขาได้
จ้ะแล้วไปกินได้มาเรื่อยๆ
อ่า
ตอนแรกผมกินร้านจ้าผมกินบัวกินร้านกินมื้อนึงมื้อข้าวละเม็ด
อืม
เมื่อนึง
น้ำแรงนอนเม็ดนึงสี่เม็ดมื้อนึง
สามเม็ด
เออ
แล้วน้องสาวบอกว่ากินวันละ4 เม็ด
แต่ว่านั่นนี่กินข้าว2 เม็ดมันบอก
ครับ
คือลายไม่เพราะว่าอันนี้มันมาลายนะ
อ๋อ
อันของงอน่ะ
อ๋ององออะไร
มาที่นี่เราก็ท่านแข็งแรง
เป็นพวกแข็งแรงมากๆนะ
เราปวดหลายตอนที่ปวดนี่ต้องเอานั่นครบเลยน้ำแข็งครบเลยน้าว่าแล้วโทรมาบอก
ว่าน้ำแข็งครบ
ครับ
เป็น
แล้วย้ายกับครบไปอยากให้
ไม่ได้ถามแน่เนาะเขานั่ง
เป็นเก๊าแหละ แล้วก็กินยาพอกินยาไปแล้วกลายเป็นโรคกระเพาะทะลุ
อืม
แล้วที่ปวดนี่ดิปวดน้ำคอน่ะน้ำคอน้ำคออะไรน้ำหนู
ครับ
คอ
ครับ
ส่วนคอนี่เก็บเบิดเลย
แม่น
ตะกี้น้ำมันนี่ใครเบิด
ตอนนี้หายปวดหรือยังคะ
ดีขึ้น
ไงอยู่น้ำลายฟังเสียงดังดังกุลักกุลัก
อ่า
ต้องกินแคลเซียมเพิ่ม
นี่ครับเนี่ยยามเก็บอะไรเนี่ยเก็บกระดูกงอกตัวเลยกระดูกงอก
กระดูกน้อง
มองนี่นี่อันนี้ใครแน่น่ะเท่าได้นี่
ถามโน่น
มองนี่
เพราะอะไรนั่นเนาะ
นักมูใช่ย่องนี่เนี่ย
ได้งานไหนดี
อ่า
วันนี้ส่งนี่จะนุ่งคนตัวนี้ต้องอย่างนั้นไว้ด้วยน่ะ
จอยละจอยเอาอีนี้
ตรงไหนก็ได้
เออ
ตรงไหนนุ่งก็ได้
แต่ว่าที่จอย
ก็เลยคัดยางเอา
ได้ว่ามือนั้นคนแดงก็ให้ลูกไปก็โอ้บักตีบักตีโอ้บักมีนะบักตีนะ
ตัวยอมแดงเคยนะว่าหน้าอ้วนนะ
กูเรื่องคนทักคนเอาตัวไม้ยายกินเนี่ย
ที่ลูกผู้นี้น้ำน้องสาว
น้องสาว